สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะพามาเปิดสวนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อมาดูอะไรนะ อ่าบักอ่าบักทันค่ะ บักทัน บักทันสามรสเด้อจ้ะดกแหงดกแหงเด้อจ้ะบ่แม่นดกธรรมดาดกเป็นหวดเลย เห็นบ่คะ ดกเป็นหวด ได้บ่จ้าซ้ำนี่ในต่างประเทศเด้อจ้ะเด้อ ความสุขที่เราสร้างเองนะจ๊ะ ดกแฮงค่ะ ตอนนี้ก็อะไรนะคะ มีลูกอ่า สุกให้แล้วนะจ๊ะ มีลูกสุกให้แล้ว กินได้จ้ะ กินได้ กรอบมาก แล้วก็ไม่มีแมลงนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ เลยจะพาเข้ามาสวน แล้วก็มากิน พุทราสามรสนะคะบักทันสามรสนะคะ หวานหวานกรอบด้วย อร่อยจนน้ำตาไหลค่ะ แซ่บแบบน้ำตาไหลเลยค่ะแซ่บแฮง แซ่บพร้อมดกพร้อมด้วยจ้ะเด้อมันมัน มันแซ่บธรรมดาค่ะแซ่บน้ำดกน้ำ ย้อยตามดินเลยค่ะ ไม่ใช่ย้อย ไม่ใช่ย้อยขึ้นข้างบนนะคะ ย้อยตามดินตามโพรงเลย ดกแฮง ไม่ใช่ดกธรรมดานะคะ ดกโพดดกเหลีย อืม กินได้ อร่อยค่ะ อยู่ต่างประเทศก็กินได้เด้อจ้ะเด้อเห็นไหมคะ ดกอลังการงาน งานบักทันค่ะ งานบักทันในสวนนะจ๊ะปลูกในสวน ความสุขเล็กๆน้อยๆหวานหวานอร่อยแฮงค่ะ ไม่ใช่อร่อยธรรมดา หมุนมาทางนี้ได้จ้ะเด้อคุณสมถ่ายคนเดียวได้วันนี้ คุณสามีไม่ได้เรียกค่ะ ดูสิคะ ดกดก ไม่ได้เอาใบออกค่ะ ถ้าเอาใบออกยิ่งจะมองเห็นเยอะเห็นป่ะคะเปิดหน่อยๆก็เจอลูกบักทันเด้อจ้ะเด้อ บักทันบักทันบักทัน เด็ดพร้อมกินพร้อมเด้อจ้ะเด้อ หน่วยอ่าเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้อร่อยมากค่ะ อืม อืม กรอบแฮงดกค่ะ ปลูกได้ สี่ปีห้าปีแล้วค่ะ ลูกอย่างนี้นะคะ สวย อร่อย ลูกไม่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าปล่อยให้ดกมาก ต้นก็ใหญ่ค่ะ ประมาณสามสี่เมตร หมุนติ้วติ้วมาทางนี้ได้จ้ะ เห็นไหมคะ ลูกนี้ก็ ลูกนี้ก็สุกแล้ว เด็ดก่อนเด็ดก่อน เด็ดพร้อมกินพร้อมพระเจ้าสอนรถมาหนวกหัวจ้ะ ข้างสวนจ้ะ กินบ่คะจะสั่ง บักทันบักทันบักทัน ดกค่ะดกค่ะ ดกหัง เอามา ดกแข็งดกแข็งดกแข็ง ดกแข็งเลยค่ะ ถ่ายแบบใดถึงจะเห็นวันนี้ครึ้มหน่อยนะคะ ใบมันเยอะอยู่มองเห็นหรือเปล่า ไม่ได้เด็ดใบ แซ่บค่ะ แซ่บหลาย หวานหวานกรอบด้วยโอ้ร่วงออกมา <laughs> เห็นไหมคะ เด็ดได้เยอะอยู่ ช่วงนี้กำลังจะได้กินแล้วค่ะ หลังจากเริ่มอากาศดีๆ เด็ดใบให้ดูหน่อยป่ะ เห็นไหมคะ ขายดีหรือเปล่า <laughs> ขายได้ดีหรือเปล่า เห็นไหมคะ มันดุงดังดุงดังอยู่เด้ ดกค่ะ ดกกิ่งไหนก็หยดย้อยด้วยแต่โอ้ชนร่วงไปทั้งหลายลูก พามาดูต้นอลังการงานบักทัน ต้นก็ใหญ่อยู่ด้วยจ้ะ ต้นใหญ่ด้วยได้กินด้วย ความสุข ของคนอยู่ต่างแดนด้วยจ้ะเด้อ ส่วนนี้ประมาณร้อยตารางวาทั้งหมดของกินบ้านเรานะจ๊ะ ดกดกดก ย้อยตามดินตาม โพรงเห็นไหมคะ เข้ามาบักทันแล้วจ้ะ บักทันบักทันบักทัน หมุนรอบต้นให้ดูอีกแล้ว เราได้จะเด้อมาให้ดูหลายๆแล้ว ทันดกแหง กิ่งหยดกิ่งย้อย <laughs> บายบายด้วยจ้ะเด้อบายบาย